สวัสดีครับอีสานบ้านเฮาครับผม บ้านดอนสะหงครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับผมมื้อนี้หนุ่มมาวินคนโกพาพี่น้องมาเบิงเอ่อฟาร์ม หนูครับของพ่อใหญ่สุขครับ <laughs> นี่เพิ่นเปิดให้เบิ่งครับนี่พ่อใหญ่สุขนี่แปดสิบสี่ปีแล้วพี่น้องเด้อนี่ นี่เลี้ยงหนูครับผมนี่โอ้ตัวใหญ่เลยเนาะพ่อเนาะ เลี้ยงจักเดือนละพ่อนี่
สามเดือนสี่เดือนแค่นี้
สามเดือนโอ้ ท่อนี่นี่มีจักตัวนี่
โอ้ยมันสิบกว่าตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอืมโอ้มันมันให้มันทะลุแม่นบ่
มันหลอดไปหลอดมาอยู่
โอ้มันทะลุได้พี่น้องมันทะลุนี่ <laughs> โอ้ฟาร์มหนูพ่อใหญ่สุขครับผมโอ้มันหลอดไปหลอดมานะครับมันไม่หู้ครับพี่น้องนะครับเห็นบ่ในหู้หู้สามารถแลนทะเลาะหลอดไปหลอดมาได้ อันนี้เอิ้นหนูหยังพอ
บ่จัก
บ่หู้หนูบ่มีซื้อเนาะแล้วเจ้ามาถามซื้อนี่ขายจังไดครับ
ตัวละร้อยตัวละร้อยขายโลด
โอ้ตัวละร้อยโอ้ยครับผมตัวละร้อยตัวละร้อยพี่น้อง นี่ครับผู้ใดที่สนใจหนูครับผมเอออยากกินหนู ก็สามารถที่ติดต่อพ่อใหญ่สุขได้ครับเอออยู่บ้านดอนสะหงครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับพ่อใหญ่สุขเพิ่นเลี้ยงตอนนี้พ่อขายแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออโทษมันที่ละ
นี่นี่เบิ้งครับเหมือนโอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
โทษลูกมัน
อืมลูกก็มีตัวนี้
อืมลูกน้อยมันนี่
โอ้ ลูกหน่อย แม่พันธุ์ก็มีป่ะพ่อ เออขายทั้งเราไทยทั้งแม่พันธุ์น้ำทั้งโตมันโอ้สุดยอดครับ ครับผมผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะเอ่อได้เบิ่งคลิปหนุ่มมาวินคนโกแล้วก็สามารถที่จะมาหา อ่าพ่อใหญ่สุขได้ครับผมมาเบอร์โทรไหนครับพ่อพ่อบอกเบอร์โทรเพิ่นเนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
สี่ศูนย์สี่ศูนย์
สี่ศูนย์สี่ศูนย์
หนึ่ง
หนึ่งอ่าอย่าลืมเด้อพี่น้องมีเลขหนึ่งนำ ครับผมก็เบิ่งคลิปได้ แล้วก็ถ้าแม่นจื้อหมายเลขโทรศัพท์บ่ได้ก็ให้เบิ่งรี่ฟังใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อ่า หนุ่มมาวินคนโกมื้อนี้พามาส้มฟาร์มเลี้ยงหนูครับผม อ่า อยู่ที่บ้านดอนเสาหง อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีสวัสดีและขอบคุณครับ